สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกรีนนะครับ
ผมสนุกครับ
ผมโอมนะครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสินค้าสว่านมากิต้าครับผม
ครับ อุปกรณ์ของแต่ละกล่องครับผมจะเป็นครบเซตเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ กำลังไฟอยู่ที่ 430 วัตต์ครับผม ก็ความเร็วในการเจาะอยู่ครับอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาทีครับผม วัตถุเปล่า ครับเดี๋ยวจะมาลองสาธิตการเจาะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาเจาะเหล็กก่อนนะครับ เจาะใจ เอาไหม โอ้ มาถึง เหล็กฉาบ
บอกการใช้
นี่ครับแล้วก็จะออกมาเนี่ย ทะลุแล้ว
ตัวนี้สามารถเจาะเหล็กเจาะปูนเจาะไม้ได้ครับผม กระแทกได้
นี่ครับเจาะไม้นะครับ โอเค ให้เอาดอกขึ้นมาครับ
ครับผม
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,800 บาทครับผม
ถ้าสนใจตัวนี้สามารถติดต่อ ทางร้านเพื่อนช่างหรือว่า ในเพจของร้านเพื่อนช่าง มีเบอร์ติดต่อด้วยนะครับ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ของ Facebook ร้านเพื่อนช่าง ครับผม
ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ